ในตอนจันทบ,บุรีของหนังเรื่องแฟนฝันเด็กเจี๊ยบวิ่งตามรถน้อยหนาที่ย้ายบ้านจากเขาไปน้อยหนาโผล่ออกมาบ้ายบยก่อนจะทิ้งให้เจี๊ยบอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางถนนหลังจากนั้นเอ็นเครดิตก็จะขึ้นซึ่งก็คงไม่มีใครบ้ารออาจ,จนจบหนังจบแต่เจี๊ยบไม่จบวัสดีเจีย๊ยบวัสดีเจีย๊ยบเอ้ยเน็ก ให้ยิมรองเท้าเอาไหมาวิง่งรองเท้าแต่มาราธอนตีนใหญ่ขนาดเนี้ยพี่เอาไปวิ่งเองละกันครับผมป่โตขึ้นหน้าเราได้แค่นี้เองเหรอรองเท้าวิง่งไม่ต้องใส่ชุดวิ่งก็ได้ วีอิ้งใส่นุ่มจากการทดสอบโดยสายโครโ,โรพบว่าแม้คุณจะเครียดแค็งพื้นแค่ไหนคุณก็ยังสบายตีนเด้งเดงเดงส่งแรงได้ไกลกว่า a few moments later รองเท้าวีอิ่งเหมาะกับทุกทรงผมใส่ได้แม้วันมามาก วีงถูกออกแบบให้เหมาะกับอุ้งตีนคนเอเชียอย่างพวกเรางูงหายไปไหนวีงเงินต่อ ราก็เหมือนนังใหญ่ตอนท้ายพระเอกก็มาเจอนางเอกวีอิง่งตามนางเอกกันต่อไปวีอิง่งรองเท้าแตะมาราธอน